สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาที่บ้านทรัพย์แสนไหไม้ใบนะครับ ซึ่งตรงนี้ที่บ้านเนี่ยจะเป็นจุดที่เพาะเมล็ดสำหรับ เป็นเกรดส่งออกนะครับ เนี่ยนะครับในตะกร้านี้กำลังเตรียมที่จะส่งออกไปอเมริกาอยู่นะครับสำหรับตะกร้าเขียวๆนี้นะครับ แต่จะต้องส่งไปชิปปิ้งให้เขาจัดการให้อีกทีนะครับผม ก็สำหรับสวนที่ปลูกไม้ตัดใบขายนั้นเป็นอีกโซนหนึ่งจะอยู่ในไร่ในสวนนะครับ อันนี้จะเป็นอยู่ติดบ้านเป็นไม้เมล็ด คัดฟอร์มนะครับ เพื่อส่งออกนะครับผม โซนนี้ก็จะเป็นการ วางท่อนนะครับ สำหรับต้นที่มันมีแววนะครับผมเพื่อที่จะได้ลุ้นต่อไปนะครับ เจ้าของสวนบอกนะครับ บางทีเพาะเป็นพันต้น ได้ฟอร์มดีประมาณ สิบห้า ต้นก็มีนะครับ
ตัวล่าเนี่ยเนาะ
อันนี้เป็นอะโลคาเซียนะครับ โปโตล่านะครับ
สมัยนั้น
ด่างขาวนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อน นี่ก็แพงอยู่นะครับ
ตอนนี้เนาะ
ตอนนี้ก็ขายได้อยู่ราคา
แต่ตอนนี้ราคาก็ลดลงมาตามสถานการณ์นะครับผม
แต่ซูมอนเคียวเนาะ เราต้องถ่ายใบนี้กันแล้ว
นี่นะครับขาวจั๊วะเลยนะครับ
เอามาลง
ขาวทั้งใบ นี่ก็เป็นมอนสเตอร่าฟอร์มต่างๆนะครับ ที่ ได้คัดฟอร์มออกมาแล้วนะครับ ซึ่งได้ขายไปบางส่วนแล้ว แล้วก็ตัดหน่อตัดอะไรแยกไว้ ขยายไว้เรื่อยๆนะครับผม ซึ่งก็ต้องใช้เวลาและ ความอดทนและก็ความพยายามเป็นอย่างมากนะครับ ดูเหมือน ง่ายนะครับ แต่เนื่องจากการเจริญเติบโตของมอนสเตอร่านั้นจะใช้เวลา นานนะครับ กว่าที่จะโตจะออกสักหนึ่งใบเนี่ยใช้เวลาเยอะทีเดียวนะครับ เนี่ยครับก็เป็นฟอร์มต่างๆที่ กำลัง พัฒนาแล้วก็ขยายนะครับ อยู่ในสวนตอนนี้นะครับผม
เนี่ยของเทียมจันทร์หมดอ่ะนะ
เนี่ยครับเป็นทรงคล้ายๆบอนไซก็มีนะครับ มีหลายชื่อนะครับผมก็จำได้แทบไม่หมดเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ด เพื่อสุ่มนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าจากทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะมีแค่ ที่สวยๆนะครับ ไม่กี่ต้นนะครับผมเนี่ยอย่างอย่างใบนี้นะครับที่เริ่ม มีความด่างหรือว่ามีความเฉพาะตัวออกมาให้เห็นนะครับ เนี่ยนะครับ กว่าจะได้แต่ละเม็ดต้องรอลุ้นรออะไรนะครับ ส่วนที่ไม่ เกิดออกมาแล้วเป็นไม้ธรรมดาก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม แบบนี้ก็คือ มีราคานะครับ นี่นะครับแบบนี้อีกนะครับผม
เนี่ยแบบ
แบบนี้ก็สวยเลยนะครับ ลายสวยมากนะครับ ลายทั้งใบแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่ หายากนะครับผม ลายแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เจ้าของสวนบอกว่าเป็นด่างขาวไม้เมล็ดนะครับผม นี่ด่างน้อยแต่ฟอร์ม อย่างว่าบนห้องอย่างว่าฟิตฟิตบน
เออแทบ
เซเลน่าว่า
ใช่ เนี่ยพอหูใบมันมี
คอม
นี่กำลังกำลังกำลังอันนี้
คอมแพคต้า
กำลังกำลังมาทำเป็นเป็นพ่อพันธุ์นะ
คอมแพคต้า
ผมทำมาขอปลา
มีบ่อปลาด้วยนะครับ
กำลังมา
มีบ่อปลาโอ้สวยงาม เป็นสวนที่ครบ พาไปดูฝักนะครับ ฝักที่เป็น ที่เราจะได้เมล็ด ขึ้นมาแล้วก็เรานำไปเพาะอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝักของมันนะครับ ซึ่งกินได้นะครับผม ต้องรอให้มันสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมเนี่ยเราจะกินได้นะครับ หลายๆท่านคงเคยเห็น ในคลิปที่มีคนกินฝักของมอนสเตอร่านะครับ คือ พันธุ์เนี้ยนะครับพันธุ์นี้จะกินได้นะครับแต่พันธุ์แต่ถ้ามันเป็น สายพันธุ์อื่นก็ลองไปหาข้อมูลดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือวิธีช่วยผสมเกสรนะครับ ให้มันติดเมล็ดดีแล้วก็เพื่อให้เมล็ดที่ จะนำมาเพาะ ติดเป็นต้นได้ เปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับผมเนี่ยเนี่ยก็ต้องมีการช่วยแบบนี้นะครับ คือนอกจากที่แมลงจะมาช่วยแล้ว เจ้าของก็ต้องช่วยในการผสมให้อีกนะครับผม ก็เรียกว่ามีความละเอียดแล้วก็ ยุ่งยากพอสมควรนะครับใช้เวลาด้วยนะครับผม นี่นะครับฝักของต้นมอนสเตอร่านะครับ นี่ก็บริเวณ รอบๆสวนนะครับ สวยงามนะครับที่จริงมันจะมีหลายแบบหลายลักษณะมากซึ่งผมก็ไม่รู้จักทั้งหมดนะครับจำไม่ได้ด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ก็ฟอร์มดีมากเลยนะครับ เจ้าของสวนเรียกว่าฟอร์มหกนะครับ นี่นะครับหนังช้างหนังช้างดู ใหญ่มากนะครับ มันจะมี
เปิ้นเปิ้นมาถ่ายนี่เหมือนอะไรเนี่ย
จะมีเอกลักษณ์คือเหี่ยวๆย่นๆนะครับ
ผิวใบอ่ะ
ผิวใบจะย่นนิดหน่อยตัวนี้บาซิเลียนนะครับ บาซิเลียน ติดฝักละเพื่อรอลุ้น รอลุ้นเมล็ด ต่อไป นี่เหมือนผีเสื้อนะครับตัวนี้
เพราะว่า เพราะว่าใบเป็นโรค
เหมือนผีเสื้อนะครับ หัวใจกระดาษนะชื่อ สวยมากมันจะมีผิวๆเหมือนปีกผีเสื้อ แต่ชื่อว่าหัวใจกระดาษ
อืม
นี่นะครับ
งามอ่ะ
สวยมากนะครับ
เพื่อนน้องไปเออเพื่อนน้องไปอยู่หลายปุ่นละอ้อมมาอยู่หลายปุ่น
มอนล่มนะครับตัวนี้
เออกีบมันเล็ก ริ้วใบมันเนี่ยริ้วใบมันเล็ก
อ๋อแต่มันชื่อล่มเนาะมอนล่ม
เวลามันมันแก่ตัวขึ้นมาแล้วมันจะมันจะหุบลงเนี่ย
นี่ก็ส่งออกนะครับตัวนี้
อันนี้ยัง
ฟอร์มอย่างไร
ยังไม่มีชื่อ
ยังไม่มีชื่อนะครับ
ฟอร์มเขาเรียกว่าตัว special form มันแหละ
เป็นฟอร์มพิเศษ
อ่าฟอร์มพิเศษ
สำหรับเตรียมส่งออก
ถอยหลังมาหน่อยจากง่ามมาหน่อยนี่
อืมนี่นะเดี๋ยวไปดูใบมันกัน
ริ้วใบ โอเค
ก็ปิดคลิปกันไปด้วยดอกเข้าพรรษาหรือเปล่าครับน่าจะเป็นดอกเข้าพรรษาด่างนะครับที่ได้จากในป่านะครับผม